มาอัปเดตเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่ชอบการถ่ายภาพกันบ้างค่ะสำหรับคนที่ชอบการถ่ายภาพโดยเฉพาะสาวกไลค่านะคะ รับรองว่าจะต้องถูกใจกับกล้องที่เรานำมาอัปเดตในวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ
The camera also has a port for the optional E V F two electronic viewfinder.
สำหรับตากล้องคนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบ
The camera allows full H D reloading,
การถ่ายภาพแบบขาวดำเป็นพิเศษตอนนี้ทางไลค่าค่ะ
and while it has no built-in microphone setting,
ได้ เผยโฉมกล้องตัว ใหม่ออกมาตอบ
one can be added via the back slotted into the accessories
สนองความต้องการนี้ แล้วโดยกล้อง Leica M Monochrome Type สอง
Unfortunately, you can't use the electronic viewfinder and the microphone
สี่หก ค่ะสามารถถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอสีขาวดำได้ในระดับ
time.
เอช ดีโดยที่รูปนั้นจะไม่ผ่านการใส่ฟิลเตอร์
The camera is finished in discreet blue primer
หรือว่าการปรับแต่งภาพใดๆค่ะทำให้ได้ภาพที่คมชัดจริง
and has no Leica red button. New versions of Leica's existing fifty millimeter f one point four and thirty-five millimeter f two lenses
อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกล้องรุ่นเดียวใน โลกที่มี คุณสมบัตินี้ค่ะ โดยกล้องตัวนี้ทำงานใน
will be available in the same finish as the camera.
ระดับความเร็วสูง ด้วย Leica Maestro Processor ซึ่งมีชิป High Capacity ทู
All the same lenses used by the Leica M Type two forty can also be used,
กิกะไบต์ Buffer Memory ค่ะ สามารถทำให้ จับภาพได้รวดเร็วนะ
including an optional handle
คะ
built-in G P S that
กว่ากล้องรุ่น ก่อนๆ อีกทั้งยัง
allows tethered studio from the studio.
สามารถดูภาพได้รวดเร็วกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ
No auto setting for aperture priority.
M Monochrome Type two forty-six,
กล้อง Leica M Monochrome ตัวนี้สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงสุด ถึงยี่สิบสี่ล้านพิกเซลโดยมีเซ็นเซอร์ซี
which is the second digital monochrome released by Leica.
มอสที่ปรับ ไอเอส โอ ได้สูงถึง
Uh, I'm gonna show you quickly how the,
สองหมื่นห้าพันค่ะทำให้ภาพที่ได้นะคะ
the camera looks.
จะคม ชัด แม้ว่ามีแสง
Uh, actually, it's very similar to the
น้อย ด้านการถ่าย วิดีโอกล้อง
existing model.
M Monochrome ก็สามารถใช้งานได้
You can see that it has an all-black matte finish.
ง่ายสำหรับกล้องค่ะสามารถติด ตั้งอุปกรณ์เพิ่ม
It's a very discreet camera dial.
เติมเพื่อบันทึกเสียง
There is no logo, no markings
แบบสเตอริโอ มีโหมด Live Zoom ด้วยนะคะกำลังขยายถึง
on top.
สิบเท่า
Uh, it's basically a M two forty
ซึ่งภาพที่ได้นั้นก็จะมีความคมชัดโดยสี
that
ภาพไม่ลดทอนลงไปค่ะสำหรับตัว
for black and white photography.
กล้อง M Monochrome มา
Sensor is the same resolution, so forty-four megapixel,
พร้อมกับจอแอล ซี ดี เคลือบด้วย sapphire ตัวกล้องแข็งแรงทำมาจากแมกนีเซียมอล
but there isn't any color filter,
ลอยสนนราคาก็อยู่ที่
so the camera only captures
เจ็ดพันสี่ร้อย
black and white and not color.
ห้าสิบดอลลาร์ หรืออยู่ที่ ประมาณสองแสนห้า
Uh, it doesn't have an L A filter, so
หมื่นบาทนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์สีเหลือง ส้ม แล้วก็เขียวออกมาให้ซื้อเพิ่มเติมได้ใน
have very sharp results. The dials and the button layout on the rear is the same as the M two forty.
เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
Uh, the camera also has the same features of the
งานนี้เรียกว่าเอาใจคนชอบถ่ายรูปโดยเฉพาะคนชอบถ่ายภาพขาวดำนะคะ ใครที่ชอบก็ไปซื้อหามาเอาไว้ครอบครองได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเดือนกรกฎาคมก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาเพิ่มเติมด้วยค่ะ วันนี้นะคะเวลาของติ๊บแล้วก็ Hi So Happenings หมดลงอีกแล้วค่ะ ในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตต้องติดตามกันค่ะ รับรองได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเซเลบริตี้ในบ้านเราแล้วก็เรื่องราวจากต่างประเทศต้องน่าสนใจอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
แหมก็ถ้าคนที่เล่นกล้องจริงๆอาจจะชอบอะนะคะ
ครับ พัดไงน้องพัดพิธีกรน่ะนั่นก็ชอบ
เออเออเออ แหมเดี๋ยวฝึกฟิ
ทำเป็นดูแล้วไอจงไอจีก็ต้องมีท่าแบบถ่าย
เออเออ
ทุกวันนี้ถ่ายไม่ใช่เรื่อง
<laughs> คือถ้าถ้าคนอื่นถ่ายตัวเองจับกล้องอะดูดี
ท่าเยอะ ท่าเยอะท่าเยอะ
เออ
แต่ลีลาไม่ดีนะ
<laughs> แหม
แต่การถ่ายภาพเนี่ยเฉยๆแต่ว่าท่าเขาอะดี
จ้ะ <laughs> True Vision อัปเดตในช่วงหน้าค่ะ
ครับ